รถ SUV ขนาด 7 ที่นั่งจาก Bajaj รุ่น 2025 กำลังสร้างความตื่นเต้นในวงการยานยนต์ด้วยการออกแบบที่โดดเด่น เทคโนโลยีที่ทันสมัยและการมุ่งเน้นให้ประสบการณ์การขับขี่สะดวกสบายสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ Bajaj ซึ่งเป็นชื่อที่รู้จักกันดีในด้านนวัตกรรม ได้ก้าวเข้าสู่ตลาด SUV ขนาด 7 ที่นั่งที่มีการแข่งขันสูงโดยมุ่งหวังที่จะสร้างรถที่โดดเด่นทั้งในด้านการใช้งานและความสวยงามด้วยการเปิดตัวนี้บริษัทตั้งความหวังสูงในการตอบสนองความต้องการที่เติบโตขึ้นสำหรับรถ SUV ที่เหมาะสมกับครอบครัวซึ่งผสมผสานความหรูหราสมรรถนะและพื้นที่กว้างขวาง หนึ่งในจุดเด่นหลักของรถ SUV ขนาด 7 ที่นั่งจาก Bajaj รุ่น 2025 คือการออกแบบตัวรถมีรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและทันสมัย กระจังหน้าที่โดดเด่นและมีความหรูหราพร้อมไฟหน้ารูปทรงเรียวยาวแบบเลดตัวถังมีเส้นสายที่โค้งมนและกว้างให้ความรู้สึกที่มั่นคงบนถนนและล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่เพิ่มความพรีเมียมให้กับภายนอก การออกแบบของรถคันนี้มีการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความหรูหราได้อย่างลงตัว เพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ทั้งในเมืองและนักผจญภัย ภายใต้ฝากระโปรงรถ SUV ขนาด 7 ที่นั่งจาก Bajaj รุ่น 2025 มาพร้อมกับตัวเลือกเครื่องยนต์ที่มีทั้งน้ำมันและดีเซล ซึ่งทั้งสองตัวเลือกมอบสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมควบคู่ไปกับการประหยัดน้ำมันที่ดีทำให้เหมาะสำหรับการขับขี่ระยะทางไกลและการเดินทางในเมือง นอกจากนี้รถคันนี้ยังคาดว่าจะมาพร้อมกับตัวเลือกเกียร์ทั้งแบบธรรมดาและอัตโนมัติ เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกวิธีการขับขี่ที่เหมาะสมกับตัวเองได้ ภายในห้องโดยสารของรถ SUV ขนาด 7 ที่นั่งจาก Bajaj รุ่น 2025 ได้รับการออกแบบให้มีพื้นที่กว้างขวางและหรูหรา การตกแต่งภายในใช้วัสดุคุณภาพสูง ระบบอินโฟเทนเมนต์ทันสมัยและฟีเจอร์อำนวยความสะดวกที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร การจัดที่นั่งแบบ 3 แถวสามารถรองรับผู้โดยสารได้ 7 คนอย่างสะดวกสบายด้วยพื้นที่ขาและพื้นที่เหนือศีรษะที่กว้างขวาง แม้ในระหว่างการเดินทางที่ยาวนาน แถวที่ 2 และแถวที่ 3 สามารถปรับหรืองอเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ตามต้องการ ทำให้รถคันนี้มีความยืดหยุ่นสูงสำหรับการใช้งานที่หลากหลาย ทางด้านเทคโนโลยีรถ SUV ขนาด 7 ที่นั่งจาก Bajaj รุ่น 2025 มาพร้อมกับฟีเจอร์ทันสมัยที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ รถคันนี้น่าจะมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมเลน Lane Keeping Assist การตรวจจับจุดบอด Blind Spot Monitoring และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติฟีเจอร์เหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มประสบการณ์ในการขับขี่ แต่ยังมอบความมั่นใจแก่ผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้วย นอกจากนี้ SUV คันนี้ยังคาดว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอข้อมูลดิจิตอลแบบเต็มรูปแบบ ระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่และฟีเจอร์การเชื่อมต่อที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้านความปลอดภัย Bajaj ได้ให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับรถ SUV ขนาด 7 ที่นั่งรุ่น 2025 ด้วยโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่ง และฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูงเช่นถุงลมนิรภัยหอลายจุดระบบควบคุมเสถียรภาพอิเล็กทรอนิกส์ และระบบควบคุมการยึดเกาะถุงลมนิรภัยหอลายจุดระบบควบคุมเสถียรภาพอิเล็กทรอนิกส์และระบบควบคุมการยึดเกาะโดยคาดว่ารถคันนี้จะผ่านการทดสอบการชนอย่างเข้มงวด เพื่อให้มั่นใจว่าได้มาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล ในเรื่องของราคารถ SUV ขนาด 7 ที่นั่งจาก Bajaj รุ่น 2025 คาดว่าจะมีราคาแข่งขันในตลาดซึ่งมอบความคุ้มค่าเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งใน segment เดียวกัน Bajaj เป็นที่รู้จักในการนำเสนอรถยนต์ที่มีฟีเจอร์ครบครันในราคาที่สมเหตุสมผล และ SUV คันนี้ก็น่าจะไม่แตกต่างโดยมอบทางเลือกที่น่าสนใจให้กับลูกค้าโดยไม่ทำให้กระเป๋าสตางค์เบาลง โดยรวมแล้วรถ SUV ขนาด 7 ที่นั่งจาก Bajaj รุ่น 2025 คาดว่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมในตลาด SUV ด้วยการผสมผสานระหว่างสมรรถนะพื้นที่และเทคโนโลยีมันตั้งเป้าที่จะตอบโจทย์ความต้องการของครอบครัวในยุคปัจจุบันที่มองหารถที่มีความหลากหลายและมีสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้กับครอบครัวหรือการขับขี่ในชีวิตประจำวัน SUV คันนี้มุ่งมั่นที่จะมอบประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมในราคาที่สามารถเข้าถึงได้ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถที่หลายคนรอคอยในปีนี้